ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขา
วิปติปฏิภาหายะ
วิปติปฏิภาหายะ
สัพพสัมปติสิทธิยา
สัพพสัมปติสิทธิยา
สัพพพยวินาสายะ
สัพพพยวินาสายะ
ปริตังโพธมังคลัง
ปริตังพุทธมังคลัง
วิปติปฏิภาหายะ
วิปติปฏิภาหายะ
สัพพสัมปติสิทธิยา
สัพพสัมปติสิทธิยา
สัพพโรคะวินาสายะ
สัพพโรควินาสายะ
ปริตังโพธมังคลัง
ปริตังพุทธมังคลัง
อาริตวานเมตังสเมปนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมปทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังตาคเตนะอิตามิพุทเธ รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติ
โห
ตุกยังวิรากังอมตังปณิตังยตาจกาสากยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเม
นะสมา
ติกินจิอิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยัมพุทธเสโตปริวานเยสุจิงสมาธิมานัน
ตริการ
ยมาอุสมาธินาเตนะสโมนเวจติอิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง
เอเตนะ
สัจเจนะสุวันติโหนตุเยปุกลาอาตสตังปัสสตาจตาริเอตา
นิยกา
นิวันติเตตากินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุตินา
นิมหาปลานิตัม
ปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสตา
เนนะ
นิกามิโนโคตมสาสนามิเตปาติปาตาอมตังวิคัยวลาตามุตานิ
ปฏิ
ปุญญมานาอิตามปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุกีนางปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราชจิตตาย
ติเกภ
วาสมิงเตขีนปีจาวิรุณิชันตานิพพานทินทิรายตายามปฏิโป
อิตัม
ปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโป
สกุณา
สสะโตปะปะกะโวโตสุปินังอาการตังพุทธานุภาเว
นะวินา
สเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณา
สสะ
โตปะปะกะโวโตสุปินังอาการตัง
ธัม
มานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมัง
คลัญจโย
จามนาโปสกุณาสสะโตปะปะกะโวโตสุปินังอาการตัง
สังฆา
นุภาเวนะวินาสเม นตุ ทุกขปตาจเนตุกาปยาปตา
จนิปยาโสกป
ตาจเนโสกาวนตุสาเพปิปานิโนเอตาวตาจะอาเมหิสัมปตังปุญ
ญสัมปทัง
สาเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาตานันตสันตุสัตตายสีลัง
ราคัน
ตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกาชันตุเทวตากตาสพเพพุทธาปรปตา
ปัจเจกานา
จยังบลังอรหันตานันตเตเชนะลัง
สัง
ปันดามิสาปะโส อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจา
จรณสัม
ปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัท เทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สันติ
ติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเว
นิตัม
โกวินยุหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
จวั
ติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสัง
โฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยติทัง
จัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลาเอสภะคะวะโต
สาวกสังโฆอา
หุนายโยปาหุนายโยตากินายโยอัญชลีกรณีโยอนุต
ตรัง
ปุญญาเกตังโลกาสาติภาหุงสหาสมาปินิมิตสาวุตันตัง
ตรีเม
ขลังอุทิตโกลสเสนมาลังทานาทิตามาวิจินาชิตวา
มุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรกมปิโยจิตสาภลาติง
โอรัง
ปนาลวกมากมตานตยากังขันติสุตันตวิจินาชิตวามุนินโท ตันเตนะสาภวตุเตชยมังคลานินาลากิริงกจวลังอติมาตปุตัง
ตาวังกิจากรรม
สเนียวสุทารุนันตัง
เมตัง
สุเสกวิจินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
โอเค
ตกากมติหาจตุตารุนันตังตาวันติโยชนะปตังกุริมารวันตังอิติ
ปิสัง
ปตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาตมุตลังอิวกาปินิยาติ
ลังรา
ขันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเกื้อกูล
เพื่อความเกื้อกูล
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
กาลนานเทอญ
สาธุ วาตโกปลวาตโกวันนวาตโกสุขวาต
โกโอตุสัพ
ปันตาตุกะโลกปยาเวลาโสกาสาตุสุปัตวาอเนกาอัน
ตราย
ยามปิวินาสันตุจเตชะสาชยเสติทนังลาปังสวัสดิภาคยัง
สุขัง
พลังสิริอายุจวันโนจะโปกังอุติจยสวาสตวาสาจะอายุ
จะชีว
วเสติภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลากันตุสาปเทวตาสา
พพุท
ธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลา
กัน
ตุสาปเทวตาสาปสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ภวตุสัพ
พมังคลังลากันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุภาเวนัสตาโสติ ภะวันตุเต
สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
จะมาลงก่อนใช่ไหม
พระโพธิสัตว์กวนอิมยกข้าวสารตาลคด เบื้องบนกำหนด ให้มาศรัทธาเลื่อมใส บารมี เลื่องลือแผ่กว้างไปไกล พี่น้องจีนไทยเลื่อมใสเชิดชูบูชา วัดป่าประดู อำเภอเมืองจังหวัดระยอง ร่วมใจปลองดองยึดคลองจิตใจทั่วลา ร้านสำเพ็งสอง กงไทยร่วมทุนสร้างมา และผู้มีจิตศรัทธา ชาวระยองร่วมใจร่วมทุน